สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Viva Project วี อาร์ กันอีกแล้วนะคะ สวัสดีน้องก่อนนะคะ มา น้องแบมือมาก่อน โอเค เจ๊จับมือ ก็คือว่าเราอะทำให้น้องโกรธไปแล้วนะคะ ก็ทำให้ให้น้องเนี่ยเอาวันนั้น ต้องเปิดกระโปรงน้องอะค่ะ ดูดูตูดน้องอะค่ะ เปล่า แต่มัน มันมีอย่างนั้นด้วยค่ะ ถ้าเราไปเปิดกระโปรงน้องเนี่ย น้องเขาโกรธเลยค่ะ มันกำมือขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวพี่จุ๊บนะ เป็นไงอะเป็นไง ฟ้ากวักฟ้ากวัก อย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ งั้นเดี๋ยวน้องแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อยากได้เราลองเก็บ ไม่เอา
ขอจับมือน้องเดินไปรอบๆก่อนนะคะ อืม
ไม่เกี่ยวเราก็มันจะ เราทำอย่าง
นี่นะคะ เราก็เล่นกับน้องเราก็คือแบบว่าเดินเล่นนะคะ
นะ
ก็คือว่า เราอะทำเควสไปแล้วอะเราต้องไปหากกน้ำอะค่ะ
กินก่อน กินให้เยอะๆ
กกน้ำก็คือเราทำไปแล้วแต่ว่าเรายังลืมเซฟอะค่ะ น้องมานี่มานี่ น้อง โอเคนะคะ วันนี้เราก็รู้สึกว่า เราอะจะมาทำกับข้าวให้น้อง เราจะมาทำอาหารให้น้องกินกันนะคะ เราจะเราขอมาหั่นแอปเปิลก่อนนะคะ เราอยากหั่นเราเราอยากหั่นของขนม อยากรู้ว่าขนมมันจะหั่นได้ไหม รอหนึ่งนะคะรอให้มันหายก่อน ตอนนี้ก็หายแล้วนะคะ เราก็จะเอามีดเนี่ยมาฟัน มาฟันเนี้ยค่ะ ข้าวสาลีฟัน สาลีฟันไม่ได้หรอ งั้นแป๊บนึงนะคะ ทุกคน ไว้ ไม่
น่ากิน เออสองชิ้น
แป๊บนึงนะคะทุกคน
สองชิ้นเลย
โอเคค่ะ ทีนี้เราก็มาอยู่อันนี้นะคะ เราก็ทำเสร็จแล้วค่ะ เราอะหาช้อนก่อนนะคะนี่ไงช้อน เราก็จะเอามาคนกันนะคะ อุ้ยลืมเลย <laughs> ขอโทษครับ ขอโทษครับ คือว่า ตอนนี้นะคะ เราลืมใส่ไข่ไก่เลยค่ะ และเสียงไก่ร้องขนาดเนี้ย ตอนนี้ก็คือมืดแล้วนะคะ ยังออกมาทำกับข้าวให้น้อง ยังออกมาทำขนมให้น้องกินอยู่เลย งั้นรอไปก่อนนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เราได้ขนมคุกกี้มาแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปอบในเตากันนะคะ
ไปไหนช่วงอยู่ไปนี่แก
ไม่รู้ ตัวเอาไปไว้หลังบ้านหรือเปล่า
โอเคค่ะถ้าเรา
เขาไม่รู้เรื่องไง
เอาเผาไว้นานอ่ะ มันก็จะหายเลยค่ะ มันก็จะเกลี้ยงเลยเพราะว่าไหม้ค่ะ จะบอกเลยว่าไม่ จะลองดูนะคะว่าคุกกี้หั่นได้ไหมคะ ย่า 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 โอเคค่ะ หั่นไม่ได้ค่ะ เบิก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  คือคุกกี้หั่นไม่ได้ค่ะ ก็น้องจะกินไหมล่ะ อ่ะ เก็บขนมสะสมเอาไว้ก่อน โอเคแล้วก็เสร็จแล้วกันนะคะ น้องหายไปไหนอะเอาน้องเราหายไปไหนอะอ๋อ น้องเราอยู่นี่ น้องไปทำอะไรตรงนี้อ่ะ ตามมานี่ น้อง น้องโลลิ งั้นตั้งชื่อใหม่ว่าน้องเซลลิแล้วกัน เอา น้อง น้องเซลิ น้องโลลิหายไปไหนอ่ะ
มีแตงโมอยู่
อ๋อ น้องโลลิอยู่นี่ น้องโลลิเราไปนอนได้แล้วไปก็เซฟก่อนนะคะ ก็ขอ bye bye ก่อนนะคะ ก็ bye bye วันนี้นะคะ bye bye ขอ save ไว้ก่อน bye bye